HONDA HR-V รถสวยเข้าใหม่สภาพดีไม่น้อยกับรุ่นท็อป หลังคา Sunroof เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์จัดไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับรถสวยเข้าใหม่สภาพดีต้องบอกว่าคันนี้นะครับสภาพสวยกับรุ่นท็อปนะครับ HONDA HR-V เครื่องยนต์ 1.8 EL เกียร์ออโต้ปี 2015 นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้หรือรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความสนใจในท้องตลาดเป็นอย่างมาก และที่สำคัญนะครับวันนี้มาพร้อมกับราคาเปิดตัวที่น่ารักน่าประทับใจแล้วก็น่าเป็นเจ้าของนะครับเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 639,000 บาท ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมรถนะครับผมขอแจ้งเบอร์โทรศัพท์การติดต่อตั้งแต่เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์โทรศัพท์ 099 นะครับ 202 9994 นะครับ 099 202 9994 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับอันว่าคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดเริ่มต้นกันดูที่จากภายนอกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,799 ซีซี 141 แรงม้านั่นเองนะครับโฉมหน้าของตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้ว 2 ดวงนะสำหรับคันนี้นะครับผมโฉมหน้ายังคงดูดีสวยสปอร์ตมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีนี้เลยนะครับที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับผมด้านกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Honda เขานะครับแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับผม มีไฟตัดหมอกมาพร้อมคันนี้สภาพใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านะครับเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดี และที่สำคัญคันนี้ได้กับเขาเรียกว่าได้เป็นรุ่นท็อปนะหลังคา Sunroof นะครับส่วนตัวล้อแม็กเองนะครับผมส่วนตัวล้อเองนะครับ ส่วนตัวล้อนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กสี two-tone นะครับผมนี่นะครับรูปทรงดาว 5 แฉกเนี่ยแหละนะฮะเป็นสวยเลยบางคนเรียกว่าลายดอกไม้นะ <laughs> แล้วแต่คนเรียกไปนะครับให้ฉายากันไปนะครับยางใหม่นะครับทั้งหมด 4 เส้นเป็นยางขอบ17นะครับ 125/55 R17 สำหรับคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมในรูปแบบของกระจกไฟกระจก แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบว่ารอยแฉกนิดนึงเวลาที่แบบว่า เปิดไฟเลี้ยว ด้านหน้าก็เห็นด้านหลังก็จะเห็นแสงนะครับผมทีนี้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ตัวรถแล้วก็ผู้ขับขี่ผู้สัญจรบนท้องถนนเพิ่มเติมมากด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ที่จับนะครับผมจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผม นี่นะครับด้านนอกของตัวรถถือว่าสวยใหม่สภาพดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมรองรับ เขาเรียกว่า ประหยัดพลังงานมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม ถ้าเป็นรถใหม่ก็อยู่ล้านต้นๆเลยนะ 145,000 บาทนะครับถือว่าคันนี้ประหยัดจากรถใหม่ได้ถึง 406,000 บาทเลยทีเดียวนี่คือตัวรถภายในนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับสีดำดูสวยทรงสปอร์ตนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับใครที่ชอบทรงแบบ SUV crossover แบบนี้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะสำหรับที่มือเปิดประตูนะครับด้านหลังนะครับจะอยู่ตรงนี้จะซ่อนรูปนิดหนึ่งนะครับจะทำให้แบบว่าดูทรงสปอร์ตคล้ายๆกับแบบคูเป้นะปกติก็จะเปิดตรงนี้นะแต่ว่าบางคนก็จะบอกว่า ถ้าเวลาเด็กๆเปิดอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าถ้าเด็กๆตัวเล็กนะก็จะเอื้อมมือแต่ไม่เป็นไรผู้ใหญ่เปิดให้เอาทรงสปอร์ตเอาดูความเท่ไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคันนี้นะครับผม นี่คือด้านหลังของตัวรถนะครับผม โลโก้ HRV นะครับผมแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นคำว่า iVTEC นะด้านหลังของตัวรถนะครับผมคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับกับระยะทั้ง 2 จุดเลยในส่วนของด้านหลังนะที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่3นะครับผมคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ สวยงามดูดีครับคุณผู้ชมครับใครที่กำลังมองหาไม่ควรพลาดนะครับผมคืออาจจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของออปชันอะไรเยอะมากมายแต่จะโฟกัสในเรื่องของความคุ้มค่าน่าใช้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคันนี้ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับผมค่อนข้างกว้างขวางเลยแหละนะด้านล่างตัวนี้นะครับผมก็จะมีที่ใส่อุปกรณ์อะไหล่แม่แรงนะครับผมแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่นะครับผมสำหรับด้านหลังของตัวรถ นะครับสภาพ น่าใช้มากๆเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีนะครับเหมือนกับเราแหละเวลาเรามีรถเนี่ย เราก็รักรถของเราไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์หรือว่ารถรุ่นไหนก็ตามแต่ที่เป็นรถของเราเราย่อมที่จะดูแลรักษามันดีมากๆเลยนะครับเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเรานั่นแหละนะครับนี่คือด้านในของตัวรถนะครับผมนี่คือเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งทดสอบให้ดูนะครับผมนี่ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ด้านหลังก็นั่งได้สบายเลยนะครับ เอนเบาะก็ สบายนะครับ นี่คือหลังคานะครับ หลังคาเป็นแบบหลังคาแก้วนะครับ ที่จะแบบว่าเวลาที่เราอยู่ในรถนะครับ ช่วงนี้แหละ <laughs> หน้าปลายฝนต้นหนาว ช่วงที่แบบว่าจะออกไปออกทริปต่างๆนะฮะ เรานอนดูดาวบนในรถของเราก็ได้นะครับ หรือเราจะเปิดตรง Sunroof ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบให้ดูนะ อีกสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่คือลูกเล่นตัวท็อปก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือหุ้มด้วยหนังหมดเลยนะสำหรับคันนี้รุ่นท็อปนะครับ ไม่ผิดหวังครับคุณผู้ชมครับ ราคาถูกผ่อนสบายนะครับผม เดี๋ยวทดสอบนะฮะ นี่ ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับปรับบอนิดนึง โอเค นี่คือความกว้างการออกแบบของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะดูแบบว่าดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นแบบจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ฟังเพลงวิทยุ FM Bluetooth ได้หมดเลย หรือว่าจะเชื่อมต่อกับ USB นะครับ ฟังจากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เราจะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผมเกียร์อัตโนมัตินะ แล้วก็มีแอร์ระบบแบบออโต้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test ทดสอบ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่วางแก้วต่างๆ ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวกระจกเองนะครับ ค่อนข้างที่จะมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ทัศนวิสัยค่อนข้างแบบกว้างไกลนะครับสำหรับ SUV คันนี้นะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมนี่นะครับผมรูปแบบลูกเล่นเยอะเลยนะครับ ปรับนะครับผม เสียงต่างๆที่พวงมาลัยนะครับ Cruise Control นะครับผมนะรับสายวางสายได้หมดเลย ออปชันครบจัดเต็มมากสำหรับรุ่นท็อปคันนี้นะครับผมในราคาเพียง639,000 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นมือหนึ่งก็อยู่ล้านต้นๆนะครับ save เงินได้เยอะเลยทีเดียว ทีนี้มาดูในส่วนของหลังคา นะครับ ตัวหลังคา นะครับ ตัวนี้คือเดี๋ยวฟิวขออนุญาต ตัวนี้เป็นแบบว่า ปิดแบบว่าไม่ให้แสงเข้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเลื่อน ตัวนี้ ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาปกตินะครับ ผมไม่ให้แสงเข้ามาด้านใน แล้วก็ถ้าเราจะเปิดopen ตรงนี้นะครับรับแสงก็เปิดได้เลยนะครับผม เปิดค้างไว้ก็ได้ให้มันรันอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ในส่วนของหลังคาแก้วเราจะเปิดได้เฉพาะในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่เวลาที่แบบว่าไปทะเลนะครับ ไปเที่ยวภูเขานะครับผมหรือว่ารับลมช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ก็นี่สามารถยืนรับลมได้เลยนะครับ ก็บรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับผมถ้าฝนตกก็ปิดไว้ <laughs> นะครับ นี่ครับความเท่ของตัวรถคันนี้นะได้รุ่นท็อปนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ 600,000 ต้นๆนะครับจัดโปรโมชั่นไว้ด้วยนะก่อนหน้านี้ขายอยู่ที่ 659 นะครับจัดโปรโมชั่นลดลงมาอีกนะครับให้คุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับได้ราคาพิเศษไปทีนี้มาดูในส่วนของ หน้าจอนะครับเลขไมล์ของคันนี้นะครับผม และทีนี้นะครับไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อครับคุณผู้ชมครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับเข้าเช็คศูนย์ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็รักษาดีนะครับสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับในราคาที่ประหยัดแล้วก็ได้รถ SUV แบบ crossover คันนี้นะครับนะในส่วนของตัวน็อตเองนะครับเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับรถสวยเดิมสภาพดีสำหรับคันนี้นะครับได้รุ่นท็อปด้วยในราคา 639,000 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้นะ นี่คือโดยรวมของตัวรถนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังคงอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ ดูได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะดูรถตัวจริงหรือคันจริงนะฮะมาได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีส่วนใครที่ไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่เป็นไรนะครับ add ไลน์ผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ099-202-9994 นะครับ add มาบอกว่าถ่ายมุมนี้ให้ดูหน่อยรีวิวหรือว่าวิดีโอให้ชมมุมนี้หน่อยได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่ add ไลน์มานะครับผมส่วนคันนี้นะครับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับฟิลมีทุกธนาคารนะครับที่จะคอยจัดเงื่อนไขสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศฟิลสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้ไม่ต้องเดินทางมาหาฟิลนะครับเพียงแค่เรามั่นใจกันว่ารถสวยสภาพดีแค่นี้ก็นะครับผม มั่นใจแล้วก็เซ็นเอกสารต่อได้เลยนะครับรีวิวชัดเจนนะฮะตรงไหนไม่พร้อมตรงไหนไม่ดีเราแจ้งให้ลูกค้าฟังอย่างชัดเจนแล้วก็จะเก็บงานให้ลูกค้านะครับผมอย่างเช่นรอยสะเก็ดหินที่มันมี บ้างบางจุดเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าแบบชัดเจนเลยแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ทีนี้นะครับนอกจากนั้นเรายังมีในส่วนของบริการจัดส่งรถทั่วไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามแต่นะครับเรามีรถสไลด์ออนนะครับทีมงานคุณภาพนะครับจัดส่งรถทั่วไทยเลยนะครับเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
HONDA HR-V เครื่องยนต์ 1.8 EL เกียร์ออโต้ ปี 2015 นะครับ
รุ่นท็อปคันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยใครที่สนใจรีบโทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวฟิลจัดดำเนินการเอกสารมอบสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายให้เยอะแยะเลยทีเดียวส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ